อ้าว ฟิกเกอร์เลยแหละกัน แตกสอง บ่มีนะ มามามาเข้ามาพี่หมอ เข้ามาพี่หมอ เข้ามาพี่ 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 มานะคอส ที่เก่าเวลาเดิม ข้ารอเองอยู่ พุ่นนะ จักเทื่อเถาะมุหลาดนี่จักเทื่อเถาะ เป็นแนวใด กราบสวัสดีครับ อยู่กับผม สี่ เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นแวนเวทครับผม เบิดอยู่ของกายภาพแล้วครับ อัพหนึ่งน้ำไปเลยครับ สกิลแรกมันอยู่ที่สกิลหนึ่งนะ รุ่นกับไอเทมกับพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ค่อนข้างจะเล่นยากครับ ตอนนี้เจออลิสโอริออนนะกับเอลซูนะ ตัวที่ยากที่สุดเลยสำหรับเราเจอครับ มุหลาดกันยากครับ เราต้องเล่นดักแหละตอนเนี้ย สกิลไปกับบอโดนอีก อ้าว ฟิกเกอร์เลยแหละกัน แตกสอง ดูดสวยจัด แทบอยู่นั่นเออสวย แล้วผมก็ไม่ให้เลือดป่าด้วย ผมจะเอาเอง นี่นักๆเลยมาต้นเกมเนี่ยอันตีผมนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยเสียหน้า มันลงมาอีกแล้ว อลิสกับน้องโรลิออน บ่ต้องอันตีครับ มันบ่รอดอยู่แล้ว
An enemy has been defeated.
ประเด็นเราออกบ่ได้ อ้าว เห็นนะ เห็นนะ ติดเกลือ แปะหนึ่งช็อต แปะ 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 ดาเมจเวท แป้งเอ้ย มันถึกจังวะ มันรุ่นยังเนี่ยอลิส
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ประเด็นเงินเท่าตัวไหนเนี่ย สองพันสาม ขาดบ่เยอะเลยอะ เงินขาดขางมันบ่หลายเลยครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วโจมตี super creep กำลัง
ตายบวกเลย ได้บูฟรีพร้อม ปึ๊บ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 
An ally has been defeated.
มงกุฎเลยละกัน อู้ยกสอง สวนไปดี
Has been defeated.
เกมสวนสเปอร์รู้จักเปล่า อุ้ยอุ้ย หวาดเสียวเกินปุยมุ้ย เอื้อ อันตีวะ ดึงมา บุ้ม
You have defeated an
บ่เว้าหลายครับช็อตนี้ โยกมาแล้ว เข้ามาก็ติดตันเนาะ
ป้อมเลน
ยกขึ้น
ถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
อื้อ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 ป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิง
An enemy has been defeated. An
หาโตมันว่างแทบนั่นนี่เลย
You have defeated
เกินอ่ะนะว่างแทบนั้น
An ally has been
หนึ่งหนึ่งได้อยู่สุ
ถูกโจมตี
ถึงเลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันใส่วะ
Destroyed a tower.
มันหนีดิ ฮึมเสียฟิกไปดี
ของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
มูลาดอยู่ไซโน ป้านมีแต่แท็บวะ
รวมตัว Your team has
เราต้องเอาให้ได้เยอะๆครับ ถึงเราจะเป็นตัวต้นเกม ออบเจกต์เราต้องเก็บ
Enemy ultimate.
อยากได้บูจัง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลับก่อนละกัน
Your tower has been destroyed.
Holy Dragon has been defeated.
I see dead demons.
โอ้โหแรงจังวะ
An ally has been defeated.
ไปแล้วจ้า
Enemy onslaught.
แรงเกินนะนะ ฟิวเดอร์ซัน
An enemy has been defeated.
สวย อืม มูลาไปเติมไฟอีก
I was promised a
เซตย้อนขาตาย
An ally has been defeated.
ยามศึกเรารบ ยามสงบเราฟาร์ม
Enemy double kill.
มันออกกันเวทอยู่บ่ว่านาคอนเนี่ย บ่มีนะ มามามาเข้ามาพี่หมอ เข้ามาพี่หมอ เข้ามาพี่ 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 บ่มีกันเลดกับซัมลิงตัวหนึ่งละไป
โอ้ยเววินกูไอ้ควาย
รอคนมาเคลียร์คลิปอยู่เด้
An ally has been defeated.
อนี่ มูลาต้องมาไอ้ละ
I was promised a railgun.
จุดเดียวตายครับมูลา ถึงสิรวยแต่กะบาง ย้อนตายอีกแล้ว
An ally has been defeated.
ปาดเถอะ
Better, faster, and definitely stronger.
มาหนีมามูลาดมา ชัดดาวจักเทื่อหนึ่งนี่ ปาดโธ่มันคือรู้วะ โป้บ่วะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันอยู่คล่อง
Dark Slayer
เรียบร้อย บ่ต้องสืบ มานะคอส ที่เก่าเวลาเดิม ข้ารอเอ็งอยู่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อื้ออื้ออื้อเจ็บเจ็บ อืออุตส่าห์กดสองรอ อู้เกินเนาะมูลาตัวนี้ บ่ไหวแหละกลับก่อนละ เอ้าเมียนเพียง สิไปไสสิไปไส สิกลับก็บ่ได้กลับแต่ละช็อต อื้อหือ
Enemy onslaught. Enemy double kill.
ซับฟรีสปอร์ตเลยวะ
Holy Dragon has been defeated.
ฟิกเกอร์โปะเอาโลดแหล้วเอลสูนี่
Better, faster, and definitely.
ปาดโธ่
Your tower has been destroyed.
เรียบเรียงว่ะ
An enemy has been defeated.
เอามันจะมีอลิสนะ รอมันติก่อนนะ อู้สิตาย ขนาดออกเกาะ
Van Helsing.
เลทเกมแล้วเล่นยากนะครับทุกคน ดึงมันมาจากเถื่อนี่หมุล่ะ พุ่นนะ จักเถื่อเถาะมุหลาดนี่จักเถื่อเถาะเป็นแนวใด หลายเถื่อแล้ว
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
สกิลเบิดโอ้ บักย้อนยิงนาคอตายคราวเดียวเลยวะ ปล่อยมันนี่ดิอลิส บ่โดนนะ อืมตัวตัวทำเกมตายแหละมูราด ตัวโยนดอกอันนี้ ตาย ตีแสกหน้าไปดี ป้อมดีครับเพื่อนๆ อืมด่างใหญ่มาแล้วเจอกันบัดนี้ อู้ยเหนื่อยคักอีหลี กดแข็งมาแล้ววะ เบิดเมื่อยแล้วหมอนี่ ตาย อื้อป้อมยิงว้าเกือบ ประมาณนี้นะครับแว่นน่าเล่นต้นเกมให้ได้นะครับ ของนำทำอะไรก็ดูดีครับ เอ็ม วี พี เบาๆ ปึ๊บ สิบสี่คิวครับตาเนี่ย อลิสเล่นดีนะ มูลาเล่นดีครับ เดี๋ยวสูหลวนเขากดยับๆแต่ต้นเกมเลยนะเล่นบ่ได้เลย ออกของกับประมาณนี้นะครับ สิ่งสุดท้ายออกตามเกมนะครับ เขาเกิดหรือถ้อยหรือ กันก็ได้นะครับ กันเกาะกันได้นะ แล้วแต่ตาที่เจอครับ ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้า